ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ทางทางขึ้นนะครับ น่าจะเป็นทางนี้นะครับ ทางขึ้นถ้ำบาดาลนะครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวลองชมไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นธนบดีเวสสุวรรณนะครับ สวยมากนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นค้างคาวนะครับ สวยนะครับ เป็นหินย้อย สวยงามเดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไหว้นะครับ เหนื่อยครับอืมอันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปใหญ่เหมือนกันนะครับ นอนต้องขึ้นไปอีกนะครับแคบนิดหน่อยนะครับชมยาวๆไปด้วยกันนะครับ
เห็น
อืม บางจุดก็มืดๆนะครับ แต่ก็จะมีไฟ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่เคยอยู่ถ้ำวังบาดาลนะครับ ก็ตอนนี้ได้ถูกย้ายไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่จะมาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า ยังอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เท่าที่สอบถามนะครับ เขาบอกว่า เป็นเขตอุทยานนะครับ น่าจะถูกย้ายละนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ก็สามารถที่จะ มากราบไหว้ขอพร ได้นะครับ
นุชลงมานี่ให้มันใส่ท้าวเวสใช่ไหมเหมือนนะ
สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง BoBeam Family นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ